เพื่อนๆครับ ตอนนี้ลุงธีก็อยู่ที่ประตูท่าแพเชียงใหม่นะฮะ เดี๋ยวจะพามาชม จะพามาชมการ ถ่ายภาพ กับฝูงนกพิราบนะฮะ ก็จะมี ชาวบ้านนะฮะ มาช่วย ไล่นกให้บินขึ้นให้ฝูงให้ฝูงนกบินขึ้น สำหรับค่าบริการก็แล้วแต่ศรัทธาฮะ คอยชมไปด้วยกันนะครับ <laughs> สวยงามมากครับ ค่าบริการแล้วแต่ศรัทธานะครับ
ถ่ายไหมครับ
โอเคนะฮะ โอเคครับเพื่อนๆครับเอาดูอีกชุดหนึ่งนะฮะดูอีกชุดหนึ่ง อยู่ที่ประตูท่าแพนะฮะ ที่เชียงใหม่ครับ ก็จะมีผู้ประกอบการนะฮะก็จะมาไล่นกพิราบ ให้ตกใจแล้ว บินขึ้นพร้อมๆกันก็จะได้ภาพที่สวยงาม ครับเพื่อนๆครับเอาเชิญชมนะครับ ตอนนี้ภาพเคลื่อนไหว <laughs> โอเค บ๊ายบายเพื่อนๆ